อ้าวพี่น้องฝนตก ไปนั่งอยู่หน้าบ้านฝนตกลิ้นจ้าพี่น้องเบิ้ง จะกลิ้นบ่ลิ้นกับเบิ้งเด้อเบิ้งอืม ฝนตกลิ้นพี่น้องเบิ้งเบิ้งแนมเห็นบ่ เดี๋ยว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 สิให้เบิ้งกล้องหลัง อันนี้คือเป็นเม็ดฝนนะคะเบิ้งฝนตกลิ้นพี่น้องเบิ้ง นี่ เม็ดฝน ฝนตกนะคะ <laughs> ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกจ้า ฝนตกลิ้นจ้าพี่น้องจ้าฝนตกลิ้น เบิ้ง ครึ้ม จักลิ้นบ่ลิ้นเบิ้งพื้นข่อยเปียกพุ่น ฝนตกลิ้นย่อยตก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 ลงอยู่ ได้อยู่อัน ดอกไม้ข่อยได้ฝนได้น้ำอยู่บ่หาตะหดดอก มันสิเกิดมันสิงาม ฝนตกลิ้นนะคะฝนตกลิ้นแล้ว อากาศยามมื้อเช้าดีดีสดชื่นนะคะทุกคน อากาศยามมื้อเช้าดีแห้ง ท้องฟ้าครึ้มนะคะ เช้าวัน อาทิตย์นะคะทุกคน ฝนตกลิ้นอยู่เด้นี่ยังลิ้นอยู่เด้นี่ โอ้ข้างบ้านมาเละตุ่มเปะเลย <laughs> ฝนตกพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศช่วงนี้ก็ เก้าโมงสิเข้าสิบโมงเช้าแล้วจ้ะฝนตกแห้งพุ่น สิบโมงแล้วบ่ สิบโมงเช้าแล้วแม่ว่าพุ่นข้าเจ้ายังเฮ็ดอัน ไอ้ปลูกต้นหญ้าข้าเจ้าตากฝนอยู่พุ่นโอ้ ตากฝนวะนี่แม่ บ่สำบายเด้อตากฝนนะ เอ้ยมาเละตุ่มเปะมาเละตุ่มเปะ <laughs> บ้านข่อย อู้สิลาดปูนเห็นเบิดอะละบาทนี่ มันเละเบิด เละเละมากเลยนะคะฝนตกเละเละบรรยากาศได้บรรยากาศอีหลีเบิ้ง <laughs> เละสุดๆฝนตกจ้ะตกยังมาทันในเศร้าอยู่ตรงตะมือบ้านนี่ บรรยากาศฝุ่นฟ้าครึ้ม เย้ พ่อฝนตกใส่แล้วหลังคาข่อยว่าเป็นสีแดงแล้วพี่น้องเบิ้ง หลังคาไม่เป็นสีแดงแล้วนะคะ ดีใจดีใจเฮียนข่อยกลับมาสภาพเดิมแล้วว่าเป็นสีแดงแล้ว เย่แต่ว่า <laughs> แต่ว่าพื้นข่อยพื้นปูนข่อยสีแดงเต็มเลย <laughs> ดีใจดีใจหลังคาว่าเป็นสีแดงแล้ว กลับมาเป็นสีเทาสภาพเดิมแล้วนะคะ <laughs> ดีใจ ฝนตก <laughs> ดีใจฝนตกพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง สิบโมงเช้าพี่น้อง ฝนตกห่ำ ฝนตกจ้าฝนตก เวลาสิบโมงเช้า วันอาทิตย์ ฝนตกแล้วพี่น้องเออคือสิตกแบบนี้เบิดคืนเบิดมือเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ตกเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ตกลิ่นลิ่นตก แต่ว่าบ่แห้ง แต่ว่าเช้านี่มานี่ตกโอ้ยแห้งคือหยังนี่คุณแม่ ให้มันตกมาแห้งโลดให้มันห้ำไอ้ สวนยางเนี่ย เออเบิ่งคุณนะพี่น้องโอ้ยดีใจเย็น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  เย็นจังเลยคุณ นะ เย็นจังเลยเช้านี้อากาศดีจังเลยเช้านี้นะคะทุกคนบ้านศรีวิไลนะคะ ฝนตกห่ำ โอ้ยฝนลงตกฝนตกอีกแล้วพี่น้องฝนตกฝนลงฝนลงฝนลงฝนตกฝนตกเข้าบ้านพี่น้องเข้าบ้าน ฝนตกฝนตก เสียงฝนเสียงฝน ฝนตกฝนตก ไปฝนตกแล้ว มันจะไม่สบายนะลูกเข้ามาบ้านเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาฝนตกแล้วเร็วๆ เข้าบ้านโอ้ย เร็วๆ